สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้สองต่อนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ธันวาคม วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นวัน deadline add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ปีใหม่เดือนแรกของปี เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนอื่น Merry Christmas and Happy New Year ล่วงหน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขความ สมหวังตามสิ่งที่ต้องการนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกคน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขอให้ขึ้นอยู่กับ ความคิดการวางแผนการกระทำแล้วเกิดผลนะครับ เพราะว่าผมจะเชื่อในตามหลักพุทธศาสนาว่าทุกอย่างเป็นเหตุและผล คุณอยากได้ความสำเร็จคือผล คุณต้องหาเหตุ เหตุที่มานั้นคือความคิด การวางแผนและการกระทำ ไม่ใช่ได้มาจากการแค่ขอร้องอ้อนวอนอะไร หรือ เอ่อ แค่แบบฝันลมๆแรงๆ แล้วมันจะเป็นจริงอย่างเงี้ย ผมจะไม่อวยพรแบบนั้นเนาะ ก็อยากจะอวยพรแค่ว่า คิดอยากได้สิ่งใดคิด คิดแล้วลงมือทำนะครับ แล้วให้ได้ตามผลที่คุณอยากได้ตามนั้นนั่นเองนะครับ โอเค เอาตามหลักสัจจะความจริงความเป็นธรรมชาตินะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่เดือนมกราคมเนี่ยจะมีการโคจรยกย้ายราศีในเดือนเนี้ยห้าดวงมันค่อนข้างเยอะ จึงแบ่งออกเป็นสองกราฟิก กราฟิกนี้เป็นกราฟิกแรก ผมจำเป็นต้องแบ่งเป็นสองกราฟิก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบัง snowman ไม่สวยเนาะ ก็เลยแบ่งเป็นสองกราฟิกแทนนะครับ อันนี้เป็นกราฟิกแรก จุดกำเนิดตนุราศีกรกฎทางซ้ายมือสุดได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีกรกฎตรงนี้ ได้ทั้งราศีและลัคนาเนาะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธดวงแรกเปิดศักราชมา หกแปด เนี่ย คือดาวพุธเข้าสู่ราศีธนู วันที่สองมกราคม หกแปด จากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนู ธนูเนี่ยเป็นภพอริของคนราศีกรกฎ และดาวพุธได้ตำแหน่งประด้วย ประเนี่ยแปลว่าไม่มั่นคงไม่เข้มแข็งไม่แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็หมายถึงไปผูกติดกับบุคคลอื่นหรือคนอื่นด้วยนะครับ ทีนี้ดาวพุธนั้นมาจากเรือนสหชะกับเรือนวินาศ สหชะเนี่ยหมายถึงการติดต่อสื่อสารพูดคุยเจรจาเข้าสังคมการเซ็นสัญญาเอกสารทั้งหลายไปอยู่ในเรือนอริจึงหมายความว่าระวังคำพูดละหนึ่ง สอง ระวังการกิน กินอะไรแสลงท้องท้องเสียนะครับ ท้องอืดท้องเฟ้อได้หมดนะครับ แล้วก็พูดอะไรเนี่ยระวัง ปากจะพาซวย เขาเรียกว่าเป็นคดีความ พุธอยู่ในเรือนอริเนี่ยต้องพึงระวังคดีความนะครับ ถึงอริจะไปลาภะโอเคอย่างน้อยมันก็ดี หมายถึงได้ทนายดีได้อะไรอ่ะมันก็ไปสู่ในทางที่ดีได้ แต่อาจจะต้องเกิดอยู่ดีนะครับ ต้องระวังนะ อย่าคิดว่าดวงดีแล้วจะทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอยู่ผิดทิศผิดทาง ทำอะไรผิดการผิดจังหวะผิดเวลาเนี่ย มันไม่ใช่จะดีนะครับอย่าคิดว่ามีอำนาจอย่างเช่นปีนี้เป็นปีมะโรงมะโรงเนี่ยได้อำนาจของไทยสวยทับเนี่ยมันก็หมายความว่า ปีนี้มะโรงเนี่ยเข้มแข็งกว่าชาวบ้าน คือได้ number one พลังเนี่ย number one เพราะมันเหมือนกับการเอา เอาสุ่มไก่เนี่ยมาครอบนักษัตริย์ทุกนักษัตริย์ไว้แต่ว่าเปิดปีมะโรงออกมาปีเดียวนะครับมะโรงก็จะวิ่งไปชงไอ้ตรงกันข้ามเรียกว่าชงนะครับชงเนี่ยแปลว่าตรงกันข้ามดังนั้นมีอยู่ปีเดียวเท่านั้นก็คือปี จอนะครับอ่ะใช่ไหมเออถูกต้องปีจอคือปีที่ถูกชงของปีมะโรงนะครับ ก็คือเนี่ยปีมะโรงปีจอก็จะเป็นปีของดาวพฤหัสบดีในราศีตุลประมาณโดยประมาณเขาเรียกว่าปีจอนะครับอ่ะนั่นแหละดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตามนี้ด้วยคล้ายๆแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังว่าพึงระวังตรงจุดนี้ว่าอยู่ผิดทิศผิดทางผิดจังหวะผิดเวลาก็ชงชงตัวเองก็เดือดร้อนเขาถึงบอกว่าชง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละตามจริงมันไม่ใช่ชง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันหมายถึง ไท้สวยทับคือผู้ใหญ่เนี่ยจะกำราบจะปราบเอาดังนั้นหมายถึง ผู้มีอิทธิพลหรือคนที่มีอำนาจในมือเขาจะจัดการเราเพราะเราทำในทางที่ผิดเรา อยู่ผิดทิศผิดทางไปทำให้ชาวบ้านเขาซวยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจไหม ดังนั้นเนี่ยจะมีปัญหาแบบนี้ดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังด้วยทีนี้ ดาวตัวเองไปตกอริก็จะทำอะไรก็หมายถึงดาวการ สาชะไปตกในอริก็แปลว่าสังคมเนี่ยนำปัญหามาสู่ เอ่อสาชะคือการสื่อสารสื่อสารก็ผิดพลาดเซ็นสัญญาก็ผิดพลาดนะครับเกิดคดีความฟ้องร้องเนาะและมาจากเรือนวินาศด้วยวินาศเนี่ยแปลว่าความลับดังนั้นจึงระมัดระวังนะอริวินาศดีแต่วินาศอริไม่ดีนะครับวินาศมาอริหมายถึงความลับวิ่งเข้าหาปัญหาจึงหมายความว่า ปัญหามันมาจากความไม่รู้ความเลินเล่อความประมาทความที่คุณไม่ได้วางแผนดาวพฤหัสบดีในเรือนลาภะเนี่ยใช้ให้เป็นประโยชน์ดาวพุธในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาเนี่ยใช้ให้เป็นประโยชน์พุธเนี่ยแปลว่าสติดาวพฤหัสบดีเนี่ยแปลว่าการจัดการดังนั้นเนี่ยมีสติและจัดการที่ดีเพราะมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากและตีโกนถึงกันด้วยมันมีกำลังมากขอแค่มีสติมีการวางแผนเถอะทุกอย่างจบไม่ต้องกลัวปัญหาเกิดแน่แต่แก้ได้แล้วสุดท้ายก็ไปสู่หนทางที่รอดพ้นจากอุปสรรคทั้งปวงเนาะดังนั้นอย่ากลัวคำพยากรณ์มันไม่ได้ร้ายขนาดนั้นมันมีทางแก้แต่ผมแค่อธิบายให้ฟังว่าถ้ามันไม่แก้มันจะเกิดปัญหา ตามที่บอกไปคือคดีความการฟ้องร้องการ ผิดพลาดคือผิดพลาดก็ยอมรับแล้วก็จบแล้วก็แก้มันอย่าไปแก้ตัวนะครับให้แก้ไขเนาะเออ ดังนั้นดาวอาทิตย์ดวงที่สองเข้าสู่ราศีมังกรเป็นจุลจักรในเรือนปัตตนิเล็งราศีเกิดลัคนากำเนิดวันที่สิบสี่มกราคมหกแปดเนี่ยจะมาทุกปี จุลจักรเนี่ยหมายถึงการวิ่งเต้น จุลเนี่ยแปลว่าเล็กแปลว่าจุด ส่วนจักรเนี่ยแปลว่าวิ่งเต้นวิ่งเต้นนิดเดียวอ่านิดหน่อยนิดเดียวมันก็ได้แล้วนะครับดังนั้นไม่ได้ยากอะไรนะครับ ดังนั้นก็ต้องลงมือทำดาวที่มาจากเดือนการเงินกระดุมพระปัตตนิได้เงินจากคู่จากคู่กรณีจากหุ้นส่วนจากคู่ครองดังนั้นก็มีสิทธิ์ที่ดีอีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้ก็ดีอันนี้ก็ดีดังนั้นเนี่ย ก็คือวิ่งหน่อยอย่าอย่าขี้เกียจ โชคลาภไม่มาหาคนขี้เกียจโชคลาภมักจะมาหาคนขยันแต่ไม่ได้หมายถึงขยันแล้วจะได้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะ ความรวยความสำเร็จเนี่ยมันมักจะวิ่งก็หาคนที่ขยันก็จริงแต่ถ้าขยันแบบไร้ทิศไร้ทาง แบบไม่ใช้หัวเนี่ยอันเนี้ยก็ผิดทิศผิดทางเขาเรียกว่าผิดการผิดจังหวะเหมือนกันดังนั้นก็ต้องระมัดระวังหนึ่งเขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักไม่ใช่น้ำลงแล้วเราไปตักเข้าใจหรือยังมันก็ตักไม่ได้ตักไม่ถึงมันไม่มีโอกาสให้เราทำเข้าใจหรือยังมันไม่มีโอกาสให้เราสำเร็จเนาะดังนั้นเนี่ยเนี่ยคือการที่โหราศาสตร์รู้ไว้เพื่ออะไรรู้ไว้เพราะดูจังหวะและเวลาว่าจังหวะไหนขาขึ้นนะจังหวะไหนขาลงนะอ่าเราจะได้เตรียมตัวเตรียมรับเตรียมพร้อมนะครับขาขึ้นให้รีบตักน้ำขึ้นให้รีบตักอ่าขาลงนิ่งๆเงียบๆนะอย่าไปทำอะไรนะเนี่ยเข้าใจหรือยังเนี่ยเขาเรียกว่าโหราศาสตร์ดูแบบนี้ไม่ใช่ว่าดูเมื่อไหร่ฉันจะรวยอย่างเดียว ดูการงานฉันจะเป็นยังไงความรักของฉันจะมีเนื้อคู่มาหรือยังคนนี้ใช่เนื้อคู่ไหมมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับเนาะเราต้องดูทุกสิ่งทุกอย่างครอบคลุมในชีวิตนั่นแหละอืม แม้กระทั่งปัจจุบันทีนี้ดาวพุธเนี่ย ย้ายรอบสองเข้าสู่ ราศีมังกร ยี่สิบมกราคมหกแปดดวงที่สาม ดาวพุธเข้าไปเกาะกลุ่มในเรือนปัตตนิเป็นดาวคู่เซ็นสัญญาจึงหมายถึงการแต่งงานหรือมีหุ้นส่วนครับมันจะได้สองอย่างเพราะมันเป็น relationship ภพนี้เป็นภพ relationship ในภาษาอังกฤษนะเนาะดังนั้นจึงหมายความว่า เราจะได้พบเจอกับคู่นะครับดาวพุธมาจากการสื่อสารใช่ไหมติดต่อสื่อสารกับเพศตรงข้ามแปลว่ามีเพศตรงข้ามเข้ามาหรือเราเนี่ยไปเจอนะครับก็มีการติดต่อสื่อสารจีบอะไรอย่างนี้นะครับขายขนมจีบ หรือถูกจีบอะไรประมาณนี้แต่มันมาพร้อมวินาศด้วยครับ วินาศเนี้ยจำไว้ว่าถามเขาก่อนเขาเป็นคนต่างถิ่นหรือเปล่าถ้าฉันชอบคนนี้ฉันอยากได้เขาเป็นแฟนเนี่ย อ่าถามเขาเป็นคนต่างถิ่นหรือเปล่าถ้าเป็นคนต่างถิ่นโอเคถ้าไม่ใช่คนต่างถิ่นเลิกอย่าไปสนใจเพราะถ้าคุณสนใจเมื่อไหร่คุณจะเป็นมือที่สามนะครับเพราะว่าวินาศตัวเนี้ยมันหมายถึงความลับลับ คู่ที่มาพร้อมความลับเพศตรงข้ามที่มาพร้อมความลับแต่ถ้าเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลมันคือต่างถิ่นเข้าใจไหมครับมันไม่ได้หมายถึงการลับเนาะหรือจะเป็นคนเป็นม่ายเป็นเอ่อผ่านการหย่าร้างมีตำหนิอันเนี้ยได้เหมือนกันอันเนี้ยก็คือจบก็คือดีเนาะดังนั้นเลือกดีๆถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับบอกไว้ก่อน คุณไม่มีวันได้ความรักจากเขาหรอกเพราะว่าคุณเป็นมือที่สามนะครับมือที่สามก็ได้อยู่แค่แอบแอบหลบหลบซ่อนๆแสดงตัวแสดงตนไม่ได้และไม่ต้องคิดนะว่าตัวเองแบบเออฉันอยู่เจียมตัวของฉันได้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณก็จะเริ่มเรียกร้องเริ่มอยากจะมีตัวตนเริ่มอยากจะได้เขามาครอบครองอยู่คนเดียวไม่อยากให้คือความรักมันแบ่งใครไม่ได้หรอกความมนุษย์เรามันเห็นแก่ตัวนะครับความรักเป็นเรื่องเห็นแก่ตัวแต่ตามจริงความรักต้องไม่เห็นแก่ตัวแต่ทุกคนมันเห็นแก่ตัวหมดไม่มีใครทำได้หรอกครับมัน มันก็มีแต่น้อยแต่ถามว่าตัวเองอะทำได้หรือเปล่าอ่าลองคิดดูนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรไปเป็นมือที่สามของใครเนาะอย่าไปกินน้ำใต้ศอกเขา คือเรียกว่ามีแต่ชีช้ำอะไม่มีอะไรดีเนาะ เขาเรียกว่ารักคนผิดนะครับจะเลิกก็เลิกไม่ได้เพราะรักเขาอย่างเงี้ยอ่ะ อะไรแบบนี้อีก ทีนี้ เอ่อ หุ้นส่วนเนี้ยก็ดี แต่คำว่าวินาศจึงต้องหมายถึงการแบบเบื้องหลังหมายถึงว่าเข้ามา support เบื้องหลังเราหมายถึงเราเงินทุนไม่พอเราขอให้คนมาร่วมหุ้นกับเราเพื่อที่จะได้อ่ะแต่เราก็ต้องแบ่งผลประโยชน์ให้กับเขานะปันผลให้กับเขานะอ่ะนี่ก็คือข้อดีก็คือเขามาช่วยร่วมหุ้นกันให้เราเนี่ยรอดพ้นไปจากเงินทุนที่มันไม่ไม่พอนะจะทำกิจการอันนี้ก็คือข้อดีที่เขาเรียกว่าเบื้องหลังหรือมาหนุนเบื้องหลังแต่ข้อเสียก็คือ เลือกคนดีๆเพราะไม่งั้นอาจจะโดนฉ้อโกงนะครับคนเหล่านี้จะนำมาซึ่งการแบบฉ้อโกงในอนาคตจะนำมาซึ่งหักหลังทรยศเราเบื้องหลังในอนาคตได้ดังนั้นเลือกดีๆใครที่จะมาเป็นหุ้นส่วนเราไม่ใช่เลือกสุ่มสี่สุ่มห้าอย่าสักแต่เลือกแต่ให้เลือกด้วยความ เอ่อเข้าใจแล้วก็มองทุกอย่างตามความเป็นจริงและก็ คิดถึงอนาคตมากๆด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปต่อใน อี พี ที่สอง คือมันต้องดูพื้นดวงชะตาของเราเน่ะเป็นองค์ประกอบเพราะหมายถึงนิสัยของคุณน่ะคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครนิสัยยังไงเพราะคนกรกฎมีนิสัยเหมือนมันมันแตกต่างกันหมดเลยแต่ถ้าเราดูดวงฮะเราจะเลยว่าอ๋อคุณเป็นคนไม่รอบคอบนะอ่ะคุณเป็นคนรอบคอบนะคุณเป็นคนที่พูดจาดีนะอ่ะคุณนี่มีปัญหาเรื่องคำพูดนะอย่างเงี้ยมันจะรู้ได้เลยว่าเราจะต้อง เอ่อมันมันจะเข้ามาทางไหนเวไหนอะไรแบบเนี้ยความปัญหามันจะเข้ามาทางไหนอะไรเงี้ยเราจะรู้ได้จากนิสัยของตัวคุณซึ่งเรารู้จักคุณจากนิสัย ตัวตนในดวงดาวที่เป็นตัวฟ้องนะครับไม่ใช่ว่าเราเอ่อจะรู้อะไรทุกอย่างของคุณแบบเหมือนนั่งทางในแล้วรู้อะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เนาะดังนั้นเราก็ต้องรู้นิสัยจากดวงดาวนี่แหละนะครับทีนี้อังคารเนี่ยดวงที่สามเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่ยี่สิบห้ามกราคมหกแปดเสิร์ชอันนี้ผิดนะพอพานครับพักพอพานผมพิมพ์ผิดขออภัย อังคารเนี่ยถอยหลังจากเรือนตนุเนี่ยเข้าสู่เรือนวินาศอันนี้ต้องระวังเนาะ ถอยหลังไปประมาณเมษายนที่จะเข้า ตนุอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นจึงต้องพึงระวังตอนถอยหลังเนี่ยประมาณสามเดือนครึ่งเนี่ยนะครับอยู่ในเดือนวินาศถอยหลังไม่พออยู่ในเดือนวินาศด้วยถอยหลังเนี่ยดาวทุกดวงถอยหลังแปลว่าการล่าช้าการ ติดขัดการ รอคอยนะครับ วินาศเนี่ยหมายถึงความลับและมาจากเรือนกรรมะคืองานงานตกวินาศกรรมะวินาศดีที่มันถอยหลังถ้าไม่ถอยหลังนี่คือ พังทลายไปแล้วนะครับคือตกงานนะครับแต่ว่าถ้ามันถอยหลังไม่แปลว่ายืดเยื้ออ่ะแปลว่ายังมีเวลาให้เราอะยังแก้ไขทุกอย่างเพื่อให้เราอยู่ต่อไปได้แต่บางคนแก้ไม่ได้ก็ต้องวินาศไปตามชื่อก็คือ โดน เลิกออฟพนักงานออกนะครับเราก็คือส่วนหนึ่งที่โดน เอ่อถูกเลิกจ้างนะครับก็เป็นไปได้นะอันนี้หมายถึงว่ามันมีสองแง่ มันมีมันมีเวลาให้คุณเนี่ยเหมือนตัดบัวยังเหลือเยื่อใยเนี่ยไอ้เยื่อใยตรงเนี้ยครับมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่พวกคุณเนี่ยจะต้องยึดมันให้ได้ รีบแก้ไขรีบแก้ แก้สถานการณ์ทุกอย่างเพื่อให้มันอยู่ต่อไปได้แล้วก็จะอยู่ต่อไปแต่ถ้าคุณแก้ไม่ได้อันนี้อยู่ที่ศักยภาพของคุณแล้วมันไม่ขึ้นอยู่กับดวงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เอ่อนักนักพยากรณ์แต่มันขึ้นอยู่กับคุณเพราะคุณแก้ได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่คุณเข้าใจไหมครับดวงเรารู้ได้ว่ามันจะได้หรือไม่ได้แต่คำตอบที่ท้ายสุดสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณครับ ถ้าดวงบอกว่าได้แต่คุณไม่มีศักยภาพพอ มันก็ไม่ได้ครับอย่าคิดว่าดวงมันจะตอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นมันมันบางอย่างตอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางอย่างตอบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันยากเกินกว่าตัวเราเนี่ยจะฝืนดวงไงเข้าใจไหมครับเอออย่างเช่นดวงคุณตกงานเนี่ยแล้วคุณจะทำยื้อมันให้มันอยู่ต่ออ่ะมันยื้อได้นะครับแต่มันยากมากเลยเพราะดวงบอกแล้วว่าคุณต้องตกงานเข้าใจหรือยังแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีโอกาสอันน้อยนิดแสงลิบหลีอยู่ปลายถ้ำที่คุณจะออกมาจากถ้ำได้เนี่ยมันมีครับธรรมชาติเนี้ย เอ่อเมตตากับคนเสมอแต่มันเป็นคนที่ต้องมีศักยภาพพอที่คุณเนี่ยจะ ฝืนธรรมชาติได้ที่คุณจะหาทางออกแล้วไปสู่หนทางอันลำบากนั้นได้จนหลุดพ้นออกไปได้เข้าใจได้ยังดังนั้นเนี่ย มันก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยอย่าอย่าไปว่าหมอดูไม่ไม่แม่นหรืออย่างนู้นอย่างนี้คุณต้องโทษตัวเองด้วยว่าคุณทำไม่ได้อะ คุณจะโทษหมอดูทำไมถูกป่ะครับอืมในเมื่อทุกอย่างมันอยู่ที่ มือคุณอยู่ที่ศักยภาพของคุณนะครับหมอดูเป็นคนแค่ทำนายแต่ไม่ได้หมายถึงคุณจะเป็นไปตามหมอดูพูดเพราะหมอดูก็พูดตามความจริงแต่ไม่สามารถ เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตใครได้ถ้าทำได้ป่านนี้ผมคงทำให้ทุกคนรวยได้แล้วครับเนาะดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับได้แค่เตือนได้แค่บอกชี้นำชี้ทางคุณทำได้หรือไม่ได้รวยหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวคุณโอเค ทีนี้ดาวศุกร์ดวงที่สี่เข้าสู่ราศีมีนเป็นอุดและมหาอุดในราศีมีนภพสุภะวันที่ยี่สิบแปดมกราคมหกแปดสูงสุดนี้เด่นมากดีมากดาวศุกร์นี้มาจากเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนพันธุซึ่งเป็นเรือนที่ดีมากๆและตกเรือนที่ดีมากๆเช่นเดียวกัน พันธุสุภะเนี่ยหมายถึงว่าเดินทางต่างถิ่นไปยังหมายถึงพักค้างอ้างแรมต่างถิ่นคือหมายถึงการท่องเที่ยวมันสุขใจนะครับเพราะสุขมันคือความสุขอยู่ในเรือนสุภะคือความสุขก็คือสุขที่แท้จริง แล้วมาจากเรือนพันธุคือออกจากบ้านก็หมายถึงไปที่อื่นสุภะได้แปลว่าแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็หมายถึงไปเที่ยวเหนือก็ได้คุณเป็นคนกรุงเทพไปเที่ยวเหนืออันหนาวเย็นตอนเนี้ยปีใหม่อ่ะไปเที่ยวเลยอย่างเงี้ยครับคงไม่ไปไม่มีใครไปใต้เนาะเพราะว่าฝนตกนะครับมันไม่สนุก น้ำก็ท่วมในบางที่อยู่เลยเนาะก็เอาเป็นว่าก็ส่งกำลังใจให้กับคนใต้เนาะอืมอันนี้เราเราพูดตามความจริงอะเนาะไม่ไม่ได้บอกว่าใต้ไม่ดีนะแต่หมายถึงว่า มันคือเดี๋ยวเดี๋ยวคนเที่ยวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เออไปเหนือดีกว่าไปอีสานดีกว่าแต่ส่งกำลังใจส่งเงินบริจาคเนี่ยไปที่ภาคใต้ดีกว่าเนาะแบบนั้นนะครับทีนี้ เอ่อเพราะเราทำอะไรมากไม่ได้เนาะ เอ่ออะไรต่อนะเมื่อกี้ดาวศุกร์ใช่ปะอ่ะทีนี้ดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนลาภะคือความสุขที่แท้จริงสุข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 จริงๆนะครับ แต่ ได้อีกอย่างหนึ่งด้วยข้อดี มันจะมีอีกอย่างหนึ่ง พันธุเนี่ยแปลว่าบ้านหรืออสังหา สุภาเนี่ยแปลว่าลูกค้า ลาภะเนี่ยแปลว่าได้ ได้โชคลาภจากบ้านที่หมายถึงลูกค้ามาซื้อก็หมายถึงมีเกณฑ์ขายอสังหานั่นเองนะครับจะซื้อจะขายอสังหาได้หมด แต่ไม่ได้แปลว่าจะได้ทุกคนไปดูพื้นดวงชะตาด้วยว่าตัวเราถึงรอบที่จะได้หรือยังนะครับเพราะดาวพวกนี้มันเป็นดาวรายเดือนไม่ใช่ดาวรายปีดังนั้นเนี่ยแป๊บๆมันก็เปลี่ยนย้ายราศีแล้วนะครับทีนี้ดาวศุกร์ยังเกาะกลุ่มกับดาวราหูอันนี้เป็นทุกขลาภทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเป็นทุกขลาภหมดเลยหมายถึงต้องหารหารครึ่งนึงเลยนะ ดาวราหูเนี่ยมาจากเดือนมรณะอีกต่างหากดังนั้นจึงต้องหารครึ่งนึงเลยนะครับความสุขที่ได้มาสุขสุขจริงๆเนี่ยมันหารไปแล้วครึ่งนึงแปลว่ามีสุขนะแต่มีความทุกข์เข้ามาแทรกละ ทุกข์ตัวนี้หมายถึงความเศร้าความโศกความหมองความ คือไม่ได้ดั่งใจเอาไปง่ายน้อยสุดเลยคือความไม่ได้ดั่งใจ มากสุดคือ ศุกร์ราหูเนี่ยเขาจราระวังภัยสุภาเนี่ยแปลว่าภาพลักษณ์ ดูภาพลักษณ์ดีมาหลอกลวงฉันนี่ พันธุมีล่ำมีสันเนี่ยลาภะเนี่ยทำให้ฉันโลภหลอกให้เราโลภอยากได้พออยากได้เสร็จก็ หักหลังทรยศเราสุดท้ายเราก็โดน เล่นงานโดน หลอกโดนโกงเนาะแล้วก็เกิดคดีความได้เพราะว่า พุธในเรือนเสาเสาไปเรือนราหูนะครับ และราหูไปเรือนสุภะเนี่ยก็โดนหลอกเนี่ยเป็นทอดๆนะครับแล้วพระหัสบดีอาริไปเป็นลาภะอะอย่างน้อยก็ไปสู้คดีก็อาจจะชนะอยู่แต่แค่ เอ่อมันจะต้องเกิดเรื่องแน่ๆนะครับยังไงก็ต้องพึงระวังเอาไว้นะครับอย่าโลภมากโลภมากลาภหายสุดท้ายนี้ ฝากไว้ด้วยสิบแปดนาทีละกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ